เฮ้ย นี่ไงเดอะไนท์ เย้แอสโต แอสโตมาว่ะทุกคน มีภารกิจใหม่ให้ทำแล้วนายอ่ะ ว่า Black Speaker โอ้โห ให้สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ต่อกันเลยนะครับกับ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ของคุณ monsterup หลังจากที่
Wow.
อี พี ที่แล้วนะครับคีโตะของเราที่เป็น พี โอ วี เนี่ย โดนเพื่อแก๊ง speakerman นะฮะมาแย่งปืนไปนะครับมาแย่งปืน เอ็กซ์ หนึ่งแปด แล้วก็โดนจับไปด้วยนะคีโตะของเราถูกจับไปนะครับหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะมาลุ้นกันต่อนะใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ อันนี้เป็นไททันดิวแมนเฮ้ยไอ้นี่มัน zombie ของ อี พี ก่อนก่อนนู่นเลยนี่ ที่คีโตะโดนกินเข้าไปอ่ะใช่ปะ จุบเข้าไป โดน โดนแทงเหรออย่างนี้ติดเชื้อปะเนี่ยไม่ได้โดนกัดนะครับแต่โดนแทง แล้วนี่อะไร ไอทีวี ไอคอนทรยศ อุ้ย อย่างนี้ไม่รอด โอ้โหแบบนี้ ติดเชื้อแน่นอนนะครับตัดภาพมาที่คิริโตะโดนพามาที่ฐานทัพของ speakerman แล้วมีการแยกส่วนปืน หุย โอ้อันนี้คือพลังงานปืนหรอ อย่ามาจับดิก็ใส่เออก็รู้จักป้องกันไว้ก่อนคิดบ้างคิดบ้างเออนี่มัน เห็นแล้วอะไรเอ่ย มันพาเราไปไหนอะ เว้ยเราไปหนึ่งคิริโตะเลยนะรู้จักเปล่า คิริโตะแห่ง cameraman ไม่รู้จักหรอ โอ้โหพาไปไหนวะน่ะ บืมมานี่เฮ้ยเมื่อกี้ เอ่อนี่ป่ะ ตัวผู้หญิงนะครับ Black Speaker Woman ใช่ไหม แล้วนี่อะไรเอาเออ คืออะไรอะครับ มีดนตรีด้วย โอ้มีฉาก แล้วให้อาวุธเรา แล้วให้เราอาวุธเราทำไม พี่โตหยิบดาบหยิบโล่ มีไฟมา อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่าเป็นสนามประลอง จริงด้วย เฮ้ย แล้วมันให้สู้กันเองเหรอ โอ้โห ชั่วร้ายมากนะครับ ไอเหล่า speaker นี่ zombie ลากทีวี โอ้โห เป็น zombie ไปแล้ว โอ้โห โดนแดก โอ้โห ทีวีแม่งเป็นฟันเลยอะ ปามาใช้โลกกันไว้ได้ นี่น่าจะโปรโมทช่องยูทูบเบอร์ เมื่อไหร่เราจะได้บ้างนะครับ ฝากไปคอมเมนต์ ให้หน่อยว่าขอบ้าง <laughs> เฮ้ย นี่ไง เดอะไนท์ ใช่ไหม คนบอกว่าตัวนี้ชื่อเดอะไนท์ ผ่ามิติมาเลยนะครับ แสดงว่ามีพลังเกี่ยวกับเพือกมิตินะ ข้ามมิติได้ นี่หลบไปหนึ่งที หลบไปสองทีเร็วด้วย โอ้โห นึกว่ารองเท้าสเก็ตแล้วทุบไป ตายเลยป่ะน่ะ เป็นขวาน ปั๊บ ปาเข้าไป เฮ้ย คืออะไร
People of Genesis, your enemy is not the Alliance, but the virus.
ฆ่ามันยังนะเมื่อกี้
You have to unite together for a common victory.
เราควรสู้ด้วยกันดิ เอาว่า เหมือนกับมาบอกว่าศัตรูเราไม่ใช่ ฝั่ง Alliance ฝั่งพันธมิตรนะฮะ น่าจะ บอกว่าไม่ใช่ฝั่งพันธมิตรหรือฝั่ง toilet ก็คือฝั่งคนที่ตายแล้วมากกว่า เอาว่าเขาส่งเรามาที่ไหนอะทุกคน ที่โตเอ้ย นี่มาเอาไอ้ออกเมื่อกี้ทำไมมันง่ายจังไม่มีคนเฝ้าเลยเหรอ แล้วก็เห็น titans นะครับ แล้วก็คีโตหันไปเห็นชุด อันนี้ใช่ชุดที่ไอ้พวก speaker มันใช้ป่ะ เป็นหุ่นอะ ใช่ป่ะ เอ้า คือไง ปั๊บ เอา jetpack มาให้เราเหรอ แล้วเรา warp ไปไหน กลับมาที่เดิม ทำไมไม่หนีไปเลย เดอะไนท์ก็เหมือนกัน warp ได้ทำไมไม่หนีไปเลย ฟืบ ฟืบ ดูดเข้าไป แล้วก็ โอ้โห เฟี้ยงออกมานะครับ เดอะไนท์ผ่ามิติกึบเข้าไปหนึ่งที เชิญเชิญไปก่อนเลย เอาว่ะ แล้วตามมาเปล่า เฮ้ย เข้ามา เฮ้ย นี่ไง clockman เป็นยูทูบเบอร์เหรอ เป็น เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นโลกต่างๆ แล้วก็มาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ้าว ไม่ตามมาด้วยเหรอ กดปุ่ม เอส โอ เอส ขอช่วยเหลือ อันนี้โลกเราปะเนี่ย หรือไป multiverse เนี่ย อยู่ multiverse เดิมปะเนี่ย อู้ multiverse เดิมอยู่ เจอ zombie ไททันดิวแมน แสดงว่าเชื้อมันสามารถแบบ แพร่เร็วมากอ่ะ อุ้ย ตึบตึบ เย้ แอสโต แอสโตมาว่ะทุกคน อ้าว แล้วก็ตัดมาที่ฝั่งลานประลอง ไม่หนีหรอ ฆ่าเขาซะ โอ้โห มันสั่งได้เลยทุกคน แสดงว่าไวรัสอ่ะ ไอตัวอีกานี้ควบคุมได้หมดเลยนะครับ สามารถไปมองใช้ตาของคนที่โดนไวรัสไปด้วย อันนี้อะไร มีภารกิจใหม่ให้ทำแล้วนายอ่ะ ว่า Black Speaker โอ้โห กลายเป็นลูกน้องของอีกา จอดนี้ครับ แอสโต เอาเรื่อง อืม ปื๊บ ตาเลเซอร์ แล้วก็ เฮ้ย เอา ออบ เอาไปรวมร่างซะ ฟึบ อ้าว โดนแย่ง โอ้โห โอ้โห มันรู้อ่ะทุกคน อุ้ย อย่างดีนะมี jetpack นี่ไง หลบก่อน อย่างดีนะมี jetpack แล้วก็ โอ้โห เรามีชุดเกราะเนาะ ปุ้มปา ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ทำลายง่ายเกิน ไอ้ท่านดิวมา โดนไปหนึ่งที กระเด็นเลยครับ สู้ตายเพื่อน สู้ตาย เอาเลย แอสโต แล้วมันกำออบ ปล่อยมา ปึ๊บ เอาว่ะ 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 ปักระเบิด ที่ดูดซ่วมระเบิด ที่ดูดซ่วม ทำไมมันเยอะจังวะ เออ มันเสกมาได้หรือไง มันเยอะจังอะ โอ้โห ยังมีอีก ยังมีอีกเต็มเลย เต็มเลยจังหวะนี้ โอ้โห เอาว่ะ ตึมกระเด็นมาครับ ออก แล้วเราไปเก็บ อุ้ยไม่ได้ หลบก่อน ออก ยังไง ก็คือไอ้ เอ็กซ์ หนึ่งแปด ใช่ไหม อันเนี้ย แกนกลางของ เอ็กซ์ หนึ่งแปด ปาเข้าไปครับ โดน เข้าแล้ว เอสโต กายร่าง แปลงร่างจ้า เป็น ซุปเปอร์ แอสโต มาแล้ว ไม่ โดนไปหนึ่งที แล้วก็เสกอาวุธมา ปั๊บเข้าไป โอ้โห อาวุธอันนี้มันเหมือนของ ไททัน cameraman ของคุณดอม เอ้ย ไม่ใช่คุณดอมดิ คุณ virlance ดิ ใช่ไหม เอ้ย หรือคุณดอม คุณดอม คุณดอม เหมือนอาวุธเหมือนไททันคาเมล่านะครับ แล้วพวกนี้มา หนีเลย หนีเลย โอเค ระวัง มีพลังงานเปล่า เฮ้ย ไอ้เจ้า skibidi เมง <laughs> เขินเลยว่ะทุกคน แดงเลย แล้วก็ตัดมาที่ iPad เฮ้ย นี่ไง titans อยู่นี่ titans อยู่นี่ เฮ้ย นี่มัน โอ้ นี่ไง ยังเป็นตัวไม่ดีอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ของคุณ monsterup เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนตัวมองว่าใน อี พี นี้เป็นการต่อสู้นะครับ เอาชีวิตรอดของคิริโตะนะ โดนจับไปเข้าลานประลองแล้วก็เดอะไนท์มาช่วยเฉยเลยนะครับ แสดงว่าเดอะไนท์อ่ะเขาต้องเห็นความพยายามของคิริโตะว่าแบบเป็นตัวหลักอะไรอย่างเงี้ย มีการบอกด้วยนะว่า เออเนี่ยเราอย่ามาสู้กันเองสิ เราไม่ใช่ศัตรูกันนะ ทั้ง Toilet ทั้ง เอ่อ ฝั่งพันธมิตร เราควรจะไปสู้กับเพื่อ zombie มากกว่า ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นนะ คิริโตะก็หนีไปได้นะครับ ด้วยการช่วยเหลือของเดอะไนท์ แล้วก็เอาออบไปด้วยนะ ออบก็คือลูกแก้วที่ เอ่อ แยกมาจากปืน เอ็กซ์ หนึ่งแปด แล้วนะ ข้างในเป็นแกนกลางใช่ป่ะ ก็คือเป็นพลังงานของปืนอันนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอกับไททันดิวแมนที่สุดท้ายแล้วไม่รอดนะครับ เป็น zombie ไปจาก อี พี ก่อนๆเลยนะครับ แล้วก็มาสู้ แล้วก็แอสโตมาช่วย สุดท้ายก็ได้รวมร่างกับออบ แล้วก็เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ กลายร่างแล้วก็สู้ชนะ เอ่อ เจ้าไททันดิวแมนไปได้ และสุดท้ายตอนจบนะครับ เราจะได้เห็นไอ้เจ้าทีวีที่เป็นผู้ทรยศอ่ะ ที่เหมือนกับมีเชื้ออยู่ที่หัว เออ มาเอา เอาปืนจ่อเราด้วยนะ เราอุตส่าห์แบบเจอเพื่อนเจออะไรแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่าพี่เหม่งของเราไปเข้าร่วมกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ มาด้วยกันเลยนะครับ ยังไงก็มาลุ้นกันว่าใน อี พี ถัดๆไปจะเป็นยังไงนะ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ chincplay ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย